เราจะรู้เลยว่าคนนี้พูดผิดพูดถูกเหมือนเรารู้พุทธวจนะ วันนี้ใครพูดมาไม่ตรงเรารู้ใครเฉออกเนื้อไม้อื่นที่ทำเป็นลิ่มรู้ทันทีเลยอันนี้เนื้อไม้ใหม่แต่ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้พระเจ้าไม่มีทางดังนั้นถ้าพระเจ้าเราไม่ตรัสรู้ก็จะไม่รู้ว่าองค์ไหนคือพระพุทธเจ้าใครคือพระพุทธเจ้า ดังนั้นการตรัสรู้นี้ต้องของท่านเองแน่นอนไม่ใช่ไปก๊อปปี้ องค์ใดมาแม้จะมีปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณก็ตามเพราะว่าจุตูปปาตญาณ บุพเพนิวาสานุสติญาณกับจุตูปปาตญาณได้ก่อนอาสวัคยญาณ ได้ก่อนรู้อดีตกาลนานไกลก่อนรู้อนาคตก่อนแล้วถึงจะสิ้นอาสวะเพราะญาณอันเนี้ย เขาก็เลยเอามาวิเคราะห์ไงอ๋อไปดูอดีตมาสิ ใช่ไหมเนี่ยจำมานะเอามาบอกมาเล่าเราจะได้บอกเขาได้